แล้ว
นี่มาว่ามีอะไรแนะนำไหมใช่ไหม
คนที่แบบสนใจว่าอยากจะเปลี่ยนความเชื่อในพระเจ้าที่เราเป็นคริสเตียนมา20 ปีแล้วเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ รู้สึกว่า สมมติอยากมาเยี่ยมโบสถ์ห้องนั่งเล่นเนี่ยยังไงอะไรเงี้ยหรือว่า เปลี่ยนมุมมองพระเจ้ายังไงให้ มันทำให้มีความสุขขึ้นอะไรเงี้ย
ห้องนั่งเล่นนะคะอยู่สุขุมวิท115ลง BTS มานะคะแล้วก็เข้าซอย115ไป ซ้ายมือจะมีซอยอภิชาติ5คุณเข้าซอยอภิชาติ5ไปแล้วก็จะเจอห้องนั่งเล่นอยู่ซ้ายมือเป็นกำแพงสีเทาๆเป็นอาคารชั้นเดียวเดินเข้าไปเลยค่ะ
อืม
คุณเมาคุณติดยาเสพติดคุณเป็น ในคุกมาก่อนเราต้อนรับหมด
เอ๊ะถามนิดนึงฮะ ที่นี่เขายอมรับพวก LGBTQ+ ไหม หลายคริสตจักรเขาไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ มีคนที่เป็นลักษณะนี้เข้ามาเป็นสมาชิกคริสตจักรป่ะ LGBTQ เหรอ
บอกด้วยนะว่า
ให้เลิกเป็น
ผิดหรือผิด ถูกพระคัมภีร์ไม่ถูกพระคัมภีร์เราไม่มองแบบนั้น
หมายถึงว่า
เราขอแค่
มาร่วม
คุณรู้จักพระเจ้าเยอะๆ
พอแล้วอ๋อคือหมายถึงว่าเขาจะไม่ถึงขนาดว่าเฮ้ยพอมาเชื่อสักพักหนึ่งเมื่อไหร่คุณจะเลิกเป็นเกย์หรือเมื่อไหร่คุณจะเลิกเป็นเลสเบี้ยนหรือเมื่อไหร่คุณจะเลิกไม่มี ไม่มีใช่ไหมว่าดีมากเลยนะ
บอกด้วยว่าคุณควรเป็นหรือคุณไม่ควรเป็นไม่มีการพูดด้วยว่ามันผิดพระคัมภีร์หรือไม่ผิดพระคัมภีร์
เออ
คุณเป็นคุณน่ะ
เหรอเพราะว่า
มาเจอพระเจ้าได้หมด
ผมเคยอยู
คุณ ใครก็ได้ คุณอะไรก็ได้
่ อยู่มา
พระเจ้าได้หมด
อยู่จริงๆอยู่ในชีวิตนี้ก็อยู่สองคริสตจักรจริงจังนะไปเยี่ยมเยียนบ้างนิดหน่อย ก็ทั้งสองคริสตจักร มีคริสตจักรที่สองที่อยู่มาหลายปีหน่อย ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง เขาก็มาเป็นคริสเตียนนะก็สนิทกัน แรกๆก็ไม่รู้หรอกเขาเป็นเกย์ไม่รู้เลยนะดูไม่ออก แต่เราสนิทกันมากนั่นแหละเขาบอกว่าเออเขาเป็นนะแต่ แรกๆเขาก็มาอยู่คริสตจักรที่นั่นก็หลายปีนะจนกระทั่ง เหมือนผู้นำอ่ะก็เหมือนกับ ไม่ได้บังคับแต่ก็พูดทำนองว่าไม่ควรเป็นอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกอึดอัดไง ในที่สุดแล้วเขาก็เลย ค่อยๆ fading away จากคริสตจักรไป คือเหมือนกับแรกๆก็ไม่ได้บังคับนะยินดีต้อนรับคนทุกประเภทเป็น LGBTQ+ หรือเป็นเกย์อะไรก็มาได้ แต่อยู่ไปสักพักใหญ่อาจจะสัก2-3 ปี ผู้นำบางคนก็จะรู้สึกว่า ไม่ควรเป็นนะหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับกดดันให้เลิกเป็นแต่ก็บางทีก็มีพูดบ้างเป็นครั้งพักคราว เขาก็จะรู้สึกอึดอัด แต่ที่นี่ ไม่เป็นมากดดันอย่างนั้นเนอะอิสระ
เราเชื่อเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
ดีมากเลยอ๋ออย่างนี้สบายใจได้ถ้าคุณเป็น LGBTQ+ เป็นเพศอะไรเพศสภาพอะไรมาไม่กดดัน ยินดีต้อนรับทุกเพศสภาพ
มีผู้ชายตัวสวยๆ แล้วก็เวลคัมค่ะ
มีมาแล้วเออมีแบบคนที่ อย่างผมอ่ะเคยไปเยี่ยมเพราะว่ามี คนที่รู้จักแนะนำให้ลองไปเยี่ยม ส่วนใหญ่มีแบบไม่รู้จักใครเลยเดินท่องทั่วเข้ามา มีบ้างไหมหรือว่าส่วนใหญ่ก็
ไม่ค่ะ ชั่นที่เมืองไทยแล้วก็ search มาเจอแล้วก็มาที่นี่
อ๋อไม่รู้จักใครที่นี่มาก่อนเลยนะแล้วก็มาเยี่ยม
เขามาเวเคชั่นที่ไทยใช่ไหมเขามากัน3
อืม
คนฝรั่งผู้ชาย
อืม
แล้วก็มาแล้วก็พอดีพี่สุกิเขาก็ มีสมาชิกบางคนอะช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
อืม
เสร็จแล้วพอมาถึงจังหวะที่แบบฟังเสียงพระเจ้ากัน
อืม
พระเจ้าใช้นุชไปเผยให้กับผู้ชายคนเนี้ย
นี่เหรอ อ๋อ
ให้พูดแค่ประโยคว่าพระเจ้ารักคุณ
ง่ายๆ อ่า
นุชก็ให้พี่ผู้หญิงคนหนึ่งช่วยแปล
เออเออเออ
พระเจ้ารักคุณ
เออ
อยู่รู้ไหม เขาร้องไห้10 นาทีอะ
เหรอโอ้ยเป็น Amazing นะ อ๋อ
ถามว่านุชรู้เรื่องอะไรไหมไม่รู้ค่ะแมสเสจพระเจ้ามาแค่นั้น
อ๋อเหรอ
นุชแค่สัตย์ซื่อกับสิ่งที่นุช ได้ยินมา
อืมอืม
แล้วก็ไปพูดคนที่ตอบสนองพระเจ้าง่ายๆนะ คุณจะจูนพระเจ้าแบบเร็วอ่ะ
เหรออ๋อ
อันนี้คือแบบ เคล็ดลับเลยนะแต่ถ้าคุณแบบคิดมากโน่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ตอบสนองอะไรนะ
เออ เออเออ
มันก็คือจูนไม่ติดอ่ะมันก็จะจูนไม่ติดสักทีอ่ะ
เออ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 ดีจัง
ก็ไม่คิดมากไงแล้วนุชก็ไม่ได้กลัวว่าฝรั่ง
เออเออเออเนี่ยโอเคแสดงว่ามันอยู่
ไหน คุณ
simple
มันคือ
message
มันคือพระเจ้ากับเขาไง
เออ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  เออแสดงว่าที่มาอยู่6 ปีเนี่ยรับ concept เปลี่ยนความคิดเราไปเยอะพอสมควรเลยนะกับเรื่องพระเจ้า
ว้าวเนี่ยแหละ
เยอะเยอะเยอะมาก
ว้าวซ่าเลยอะว้าวซ่าไม่ตี
ว้าวซ่า ว้าวซ่านะ อ๋อแล้วมีความรู้สึกว่าคริสตจักรในประเทศไทยนี่ถ้ามีแบบนี้เยอะๆนี่คงจะดีหรือเปล่า
ตอน
ถ้าเป็นแนวคิดแบบเนี้ยได้เยอะๆน่าจะดีนะ
โสด แล้วก็ไม่มีลูกหลานเนาะ
เออ
แล้วก็เป็นครอบครัวเดี่ยวๆแล้วก็หย่าร้างเยอะ
เออเออเออ เออ
เราอะต้องการความรัก
อืม
ใช่ต้องการคนที่ไม่มองอดีตของเราว่าเราผ่านอะไรมา
อืมอืมอืม
เราต้องการความรักที่ไม่มีเงื่อนไขอะ
อัน
ถ้ามันมีชุมชนที่
แบบนี้ก็ดี
เนี้ย
เยอะ
คือมันดีกับ
ๆทุกคน
ประชากรเมืองไทยมากเลยนะ
เหรอเออแต่เสียดายนะคริสตจักรในเมืองไทยยังมาไม่ถึง concept แบบนี้สักเท่าไหร่ มีน้อย
ค่ะอืมใช่
น่าเสียดายนะอยากให้มีเยอะๆนะไม่รู้ทำไงเหมือนกัน แต่ว่าก็หนึ่งในการทำ เผยแพร่แนวคิดนะสัมภาษณ์คุยอะไรอย่างเงี้ย
นี่หนูจะมาที่นี่หนูก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีแบบนี้ด้วย
เหรออ๋อ
เหมือนจะได้ข่าวมาว่า
เออ
เสพเรื่องคริสตจักรแบบแนวพระคุณเนี่ย
อืมมีน้อย
ก็มีเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะเพราะว่ามี
ไม่เยอะไม่เยอะ
อาจารย์บางคนเนี่ยบินไปเรียนที่เมืองนอก
เออ เหรอ
เหมือนเปิดโลก
เปิดโลกเปิดโลกเปิดกะลาเปิดกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ คือมันมีน้อยมากจนกระทั่งคืออย่างเราตามพี่นกมาริยามาหลายปีไงตาม YouTube ตามโซเชียลอะไรเงี้ย พบว่าคริสเตียนเก่าที่มีบาดแผลเนี่ย เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยวะโคตรเยอะเลยนะ <laughs> เยอะมากๆเวลาเพราะเขาจะมีไลฟ์ทุกวันพุธเนี่ยเขาก็จะอัด YouTube ฟังก็จะมีคริสเตียนเก่าๆเข้าไปเหมือนระบายความทุกข์ ความอึดอัดกับระบบ ความคิดแบบคริสเตียนระบบเก่าๆอ่ะแล้วมันทำให้ชีวิตเขาไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ไม่ค่อยมีพระพรด้วย กลัวพระเจ้าด้วยแล้วเขาบอกว่าพอมันเหมือนกับอย่างพี่นกก็เป็นช่อง YouTube ที่มีคนตามเยอะ เหมือนกับมาเปลี่ยนความคิดมุมมองพระเจ้าเหมือนล้างสมองใหม่ให้มองแบบใหม่ แล้วก็หลายคนก็มีคำพยานมาเล่าในกลุ่ม ก็เยอะ ซึ่งพอ YouTube ช่องนั้น มันค่อนข้างที่จะ คนตามเยอะอะ คริสเตียนหลายคนก็เลยรู้จักช่องนั้นเยอะ แล้วช่องนั้นก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันว่าเอาอะไรมาสอนอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เหมือนโดนเช่นแบบ
จริงๆแนวความคิดแบบห้องนั่งเล่นอะค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่อยากโดนทัวร์ลงโดยไม่จำเป็นอะเนาะปี
ก็อย่าเผยแพร่เยอะ
เราแค่แบบว่าเออคุณสามารถลองมาสัมผัสได้
ๆเออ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 
ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่คลิกคุณก็
ก็ไปที่อื่น
กลับไปอยู่ที่เดิม
เออ
ใครต้องทะเลาะกันไม่มีใครต้องเคืองกัน
อืม อืม
แบบนี้โอเค
อืมอืม
เพราะอันนี้มันคือเรื่องปัจเจกชีวิตใครชีวิตมัน
เออก็โอ้วันนี้คุยเยอะเลยฮะ แล้วก็จะมีอะไรน่าจะเดี๋ยวนะ
อืม
หมดแล้วมั้งอืมโอเคทุกอย่างก็โดยภาพรวมก็ถือว่า ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมเยียนได้ก็มาแล้วจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสองปีที่แล้วมั้งพี่สุกิจกับพี่โจแล้วก็พี่คนหนึ่งอะที่ชื่ออะไรวะ ที่เขาเป็น artist ผู้หญิงอะจะทำเทปคุยเรื่อง วันสิ้นโลก อย่าไปคิดว่าพระเจ้าจะทำลายล้างโลกหรืออะไรประมาณนี้มั้งคุยกันชั่วโมงครึ่งผมเคยดูเทปนั้นค่อนข้างดี เทปนั้นดุษก็ดูไปแล้วใช่ไหม เทปนั้นอะ
เออจำไม่ได้
แต่
แต่ว่าเรื่องคอนเสิร์ตวันสิ้นโลกนี่
เคยผ่านหู คือเหมือนกับว่าเทปนั้นคือเลิกเชื่อไปแล้ว
ขอ ไม่ ไม่พูดเพราะว่า
เออทะเลาะกัน
มันยังเป็นอะไรที่นุชยังโฮไว้อยู่
อ๋อไม่ได้เชื่อตามที่
แล้วนุชก็ไม่มี พอที่ สามารถ discuss ได้
โอเค อ๋อหมายถึงว่าไอเทปนั้นที่เขาคุยกันสามคนใน YouTube อะ เนื้อหามันค่อนข้างดีนะอ๋อแต่ว่าเราฟังเราก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อแบบนั้น100%ก็โฮไว้ก่อน
ค่ะ
อ๋อ คือเราก็ไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่พี่สุกิจแกแบ่งปันใน YouTube หรืออะไร บางอันที่ยังติดขัดอยู่ก็โฮไว้ก่อน
มาก ข้อมูลน้อย
ไม่กล้าฟันธง
ไม่ ไม่ใช่ไม่กล้าฟันธง
เออ
เราอยากมีข้อมูลมากกว่านี้เราอยากจะเข้าใจที่มาที่ไปมากกว่านี้
อ๋อ
ค่ะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้อง เอาให้ได้นะวันนี้มันเป็นเรื่องมันมีเรื่องอื่นในชีวิตของนุชที่
จำเป็นกว่า
โฟกัสก่อน
เออนึกภาพออก
ค่ะ
เออนั่นมันก็เรื่องไกลตัวนะโลกวันสิ้นโลกเนี่ย อืมโดยภาพรวมเนื้อหาของวันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเวลาผมไปเยี่ยมพี่สุกิจทีไรเนี่ย เขารู้ผมตามพี่นกมาริยาแต่ว่าผมก็ไม่ได้เจอตัวเป็นๆนานละ เขาก็จะถามไถ่ ด้วยความเป็นห่วงคือเขาก็ชื่นชมพี่นกมาริยานะ เวลาไปทีไรก็จะถามทุกทีอะไรเงี้ย เออ ก็ <coughs> ก็ถือว่าพี่เขาใจกว้างนะผมว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะเปิดโอเพนเท่าที่คุยเยี่ยม5-6 ครั้งอะนะเออแต่ว่านี่ถามคนที่อยู่กันมานานไงน่าจะรู้จักลักษณะนิสัยดีกว่า ก็เลยถามละเอียด อืม ก็คนอื่นๆในห้องนั่งเล่นเขาก็ค่อนข้าง friendly กับ คนใหม่ๆทุกคนนะ
อ๋อใช่เรามีวัฒนธรรมแบบนั้น
อ๋อ เหมือนกับแรกๆบางคนอาจจะไม่พออยู่ไปนานแล้วมันก็เป็นไปเองมั้ย
เออเรา welcome ทุกคนอะ
เหรอเออเออแต่ว่าฟังดูไอตรงที่ งานคริสต์มาสของที่เนี่ยเท่าที่เคยตามในเพจอะเหมือนกับจะมีเอาของมือสองมาขายทุกปีอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
เออ สมาชิกถ้ามีเสื้อผ้าที่คุณอยากบริจาคคุณก็เอามา
จะช่วยกัน ก็เอามา อ๋อ
ใช่
มันคือ concept เหมือนกับว่าให้คนที่อยู่ในชุมชนมาได้ช็อปของดีราคาถูกอะไรอย่างนี้นะให้มีส่วนร่วม
ใช่ใช่
ถือว่าดึงดูดคนได้เยอะพอสมควรไหม
ปี
จริงเหรอเฮ้ยจริงป่ะ
มีมันมีในซอยซอยหนึ่งอ่ะ
เหรอ
พี่เขาขับบีเอ็มมาแล้วเขาบอกว่าเขาชอบบรรยากาศ
เหรอ เหรอ
ติดดินแบบนี้
อ๋อเหรอ
เออใช
มาปีเดียวไหมห่รือมาทุกปีแหละมาจริงจริงป่ะแต่เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนใช่ไหม
พวกเรา
เหรอเขาก็ไม่ได้เป็นคริสเตียน
ใช่แล้วก็มันตรงนั้นมันก็จะมีคอนโดเนาะ
ดีจัง เออเห็นคอนโดเยอะ
คนในคอนโดก็แบบได้ยิน
ก็มา ว่าคริสตจักรอ๋อเหรอ
อ๋อ จอย
อ๋อ
ร้องเพลงคริสต์มาสเขาก็
เหรอ เออน่าสนุกดีอ่ะ
ชอบบรรยากาศ
เฮ้ยฟังดูน่าสนุกดีเดี๋ยวปีหน้าไปดูร่วมดีกว่าอ๋อคือชุมชนจริงๆ
ปีนี้สิปีนี้
เออใช่ปีนี้เอ้ย อ๋ออีกไม่นานก็อีกหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะเอ้ยแล้วนอกจาก คริสต์มาสแล้วเขามีอะไรอีกป่ะในรอบปีที่ทำเป็นกิจกรรมแบบเนี้ย
เรามีค่ายปีที่แล้วเราไปค่ายกัน
อ๋อนั่นมันเป็นเรื่องของคนในนะแต่ว่าคริสต์มาสมันเหมือน open ให้คนนอกเข้ามาจอย เออแล้วไอ้
อ๋อกิจกรรม ก็จะเป็นวันอาทิตย์
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมของวัยรุ่นนะคะ
อ๋อ เออจากกิจกรรมคริสต์มาสฟังดูน่าสนุกมันเหมือนกับคน เปิดให้คนละแวกนั้นเข้ามา จอยก็เหมือนกับเป็นบรรยากาศตลาดนัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
เออฟังดูน่าสนุกดีฮะ อืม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 
อืม คนที่มาก็คือ บางคนเขาก็แบบไม่ได้นับถือพระเจ้ามาได้ไหมคะมาได้ค่ะ
อ๋อ
มีข้าวสารแจกฟรีด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
มันเป็น concept การประกาศในรูปแบบที่ให้เขารู้จักความรักพระเจ้าอะ
โอเพน ไม่ยัดเยียด คือไม่ยัดเยียด
โดยที่พยายามที่จะ เอาเส้นแบ่งเรื่องศาสนาออกไป
ดีมากอ๋อ
ค่ะ
ก็คือเพราะว่าที่เราอยู่โปรเตสแตนต์มาหลายปีการประกาศนี้ค่อนข้างที่จะปิดการขายหรือ hard sell พอสมควรนะ เออแต่แบบเนี้ยมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ
<laughs>
natural มากกว่านะ
ค่ะ
เออดีมากเลยอย่างนี้
ชอบสไตล์นี้นะ
จริงๆผมก็ชอบนะไม่ชอบยัดเยียดชาวบ้านนะเรื่องพระเจ้านี่มันยัดเยียดมันไม่ใช่ hard sell นะ
เออชาวบ้านนะปีแรกๆนะมาไม่ถึงร้อยแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็เพิ่มแบบก้าวกระโดดอ่ะ
จริงไหม เหรอ multiple เหรอโอ้ยฟังดูน่าสนุกไหม
อืมใช่
อ๋อหมายถึงว่า
คนร้อยกว่าคนแบบ
ปี
ของไม่พอให้กินเลยอ่ะ
เหรอเดี๋ยวปีแรกๆ เอ้ยมาเดี๋ยวนะเพราะว่าช่วงโควิดมันก็ยาวเหมือนกันนะ2-3 ปีอะก็คือทำคริสต์มาสไม่
ปี สี่ หกสี่หกห้าเลยมั้ง
ที่เริ่มทำอ๋อหมายถึงว่าตอนที่เรามาโบสถ์ห้องนี้62นี่มันก็เริ่มโควิดก็ไม่ได้ทำแล้ว62
อืม
63
ตั้งโควิด3 ปีมั้ง
ก็คือไม่มีกิจกรรมคริสต์มาสแล้วก่อนหน้านั้นอาจจะมีแต่เราก็ไม่รู้ไม่ได้ไปร่วม อ๋อพอปีหก
โอ้
64 65อ๋อก็คือมาแล้วมันก็แรกๆที่มาดูปีแรกๆคนก็มาไม่เยอะ แล้วพอปีถัดๆมาก็เริ่มเยอะขึ้นทุกปีทุกปี คึกคัก
ปากต่อปาก
อ๋อดีจังแล้วไอ้กิจกรรมที่
อย่างที่เราเห็นวินมอเตอร์ไซค์เขาไปพาคนจรจัดมาเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนี้คือปากต่อปาก
เออเออ ดีมากนะคริสตจักรมันควรจะเป็นอย่างนี้เนาะ สำแดงความรักของพระเจ้าแบบไม่มีเงื่อนไขป่ะ
ใช่ใช่
ไม่ยัดเยียดไม่มีเงื่อนไขให้คนรู้สึก
ใช่
friendly นะ ไม่ใช่ hard sell <laughs> ควรจะเอาไปใช้แบบนี้ hard sell เกินไปคนไม่ค่อยชอบ อ๋อแค่เฉพาะคริสต์มาสเออแต่ฟังดูแล้วก็เป็นคริสตจักรที่ดีที่หนึ่งเลยเหมือนกันนะเนี่ย concept แบบนี้ อยากให้คริสเตียน
ไม่มีเงื่อนไข
เออก็คิดว่าถ้ามีคริสเตียนที่เขา เบื่อระบบกฎเกณฑ์แวะมาที่นี่ก็อาจจะชอบก็ได้เนอะ เหมือน
มาได้มาเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็เวลคัม
เออคือนานๆมาทีเขาก็ไม่ว่าอะไรนะแบบอย่างเราอะไปเยี่ยมเขา เออ เพราะว่าเราก็เป็นสมาชิกที่หนึ่งไงคือนานๆจะแวะมาเยี่ยมทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าเพราะมันใกล้บ้านไงเออถ้ามีโอกาสก็แวะมาอย่างที่แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานะพี่คนหนึ่งเขาอยากจะมาอะมาก็มาอยู่เหมือนเป็นเจ้าบ้านเพราะบ้านอยู่แถวนี้
ค่ะ
ก็พาเขามาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็คุยเยอะแล้วก็หวังว่าคนฟังน่าจะได้ประโยชน์อะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ
เออก็จบการ คุยสัมภาษณ์ก็ประมาณนี้แหละ จบครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีฮะ